ยิงใครเหรอ
นี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเจอแล้วเห็นยังเห็นยังตรงบ้านอ่ะ
สองคันแล้วมีรถพุ่งเกาะมาทางซ้าย
ซ้าย
มีรถพุ่งเกาะเข้ามาแทนที่มัน
โอเค มาแล้ว
ยิงยางยาง
แรงยางแรงยางแรงยาง มันไม่กลัวเราเลยอ่ะมีระเบิดไหมหย่อนหน่อยดิ
มันยิงเราไม่ได้
พี่พี่ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถมันขึ้นมามันขึ้นมาขึ้นรถขึ้นรถ เดี๋ยวผมประกบยิงดีกว่าอย่างเงี้ย
มีคนนะเห็นป่ะคนลงอ่ะคนหนึ่ง
ต้องไปต้องเล่นแผนนี้ข้างล่างมารอดมันมันไปได้เดี๋ยวไปโผล่ข้างล่างให้มันเห็น เฮ้ย
เป็น
โอ้
เป็นอยู่สอง
อยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างนอกแสบตรงนี้แหละต้องขึ้นไป อยู่ข้างหน้า
ระบบพลิกตัวอัจฉริยะครับ
ซ้ายหนึ่งสามศูนย์
หลังหลังได้เด้อหลังมันตึก
เจอแล้วพี่เกียงตรงนี้เจอแล้วผมเจอแล้วอยู่หน้าผม
ได้เจอได้ไงโดนยิงนั่นน่ะยิงแต่เอฟเนี่ยบอกแล้วระวังที่บ้านด้วย ยิงมาจากบ้านก็มี
ระวังตรงไอ้นี่นะหนึ่งแปดห้านะ เอ็น ดับเบิลยู อี
เอ็นอี เอ๊ะเสียงนี้มีไปแล้ว
ผมไม่เห็นตัว อยู่ใกล้เลย
ตรงรถมอเตอร์ไซค์ไม่เห็นนะเอ้ยรถรถเก๋งสองคันเห็นนะ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวแล้วอยู่นี่เห็นแล้ว
ผมก็ไม่เห็นหรอกผมก็พูดไปงั้น
ผมเจอแล้วพี่
น่าจะเป็นรถเก๋ง
ใช่รถเก๋งสองคัน
โอเคอยู่ทางหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า มีสโมก
ไม่ขยับเลย หายาก ต้องรอให้ขยับก่อน หลังเข้ามาแล้ว
หมู่บ้าน
รอฟ้าด้วยนั่นน่ะ
ตบกระสุนมันดีจัง เป๊ะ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 ตามหูตามหลังมาเลย
โอ้ เห็นแล้ว
โอ้วงบีบแล้วมันไม่ยิงแล้วล่ะ
โดนไหนนะก็ไม่เป็นไรวะ บอกก็ไม่เป็นไรยิงโดนไหนวะ มองไม่เห็นตัวเลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้พี่เจอตัวสองตัวเลย
ยิงยาพวก
ไม่งยิงพลาด
แล้ว
อยู่แล้วตึกสีฟ้าหลังตึกสีฟ้าที่มีสองชั้นเอ้ย
อยู่สูงโดดลงมา วิ่งไปทาง
โดดลงมา ยิงไม่ทันหืม ดอนต้องถอยตรงนั้นเปิดโล่งแล้ว
วิ่งนู่นแล้ว
มันสองตี้ตรงนั้นอ่ะขวาตี้ซ้ายตี้อะระวังด้วยนะ
วิ่งมาสอง ตามนี้แล้ว
มันยิงกันอยู่ เหมือนเราเหมือนเราเนี่ยเราอยู่ตรงกลาง
ตรงกลางแต่มันยิงเราไม่ได้
ใช่ ผมต้องดูตรงนี้ไว้แหละเดี๋ยวมันมันดันขึ้นมา ตีเนี้ยมันอยู่ข้างล่างเรา
โอ้ไอ้ดอกเพียบเลย
โอ้โหพี่เราต้องอีกนิดเราต้องไปแล้ววงเริ่มบีบแล้ว มันยังอยู่นะเนี่ย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ลงมาแล้วลอง
ข้างหน้ามีมีตี้นะระวังนะ อยู่ข้างหน้าในบ้านหน้านะ ระวังระวัง
เดี๋ยวกลับมาวิ่ง มีสโมกฝัน
วิ่งไปทาง airdrop ได้นะ หลบหลัง airdrop อะ แล้วก็เอา airdrop ได้เลย
สอง
ว่าแล้วไง
ไหนวะนะ
ไปคนแรกเลย ขวา นั่นแหละ
นอนตายแล้ว
ไหนวะ โมกเหรอ
ขวามีหมด ขวาตรงซ้ายมี มาเสียงมา มีกันยา
<laughs> โอ้ยแต่ที่สามเนี่ย